กราบสวัสดี FC ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ สนุกสนานนะคะ แล้วก็ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า จะมี ทีเด็ดอะไรนะคะ เผื่ออาจจะเป็นการ เสี่ยงโชคก็ได้นะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียม อุปกรณ์ กระดาษและปากกาขึ้นมาอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ทีมงาน คิดเลขแป๊บนะคะกำลังจะเรียน1ถึง 0ถึง9นะคะ เป็นการทำคลิปที่สนุกสนานและก็เล่นๆกันนะคะ เพื่อความสนุกสนานนะคะพี่น้อง เป็นคลิปที่จะ ให้ FC ของแจ๋มดได้คลายเครียดและก็เผลอๆอาจจะมีโชคร่วมกันก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือรูบึ้ง นะคะ หรือตัวบึ้ง ตัวบึ้งนี่ลักษณะคล้ายๆ
แมงมุมใหญ่
แมงมุมใหญ่นะคะ ทีมงานจะบอกว่าจะขอทำคลิปเล่นๆ แป๊บนึงก็คือ จะ เขียน ตัวเลข0ถึง9แล้วจะค่อยๆหย่อน นี่นะคะ นี่นะคะกำลังอยู่ในมือนี่นะคะ แบหน่อยค่ะ ทำมา0ถึง9แล้วก็จะค่อยๆ หย่อนลงไปในรูบึ้งนี่นะคะทีมงาน เริ่มหย่อนใบที่1เอาไม้ ใบที่2 3 4 5 6 7 8 9 0ก็เอาไม้แย่ ลงไปนะคะ ดันลงไปนะคะ อันนี้เป็นคลิป เพื่อความสนุกนะคะ
เออ
คลิปเล่นๆ แล้วก็ให้ FC ของแจ๋มดได้ดูกันนะคะ
เน้น
การเนี่ยเกิดมาก็ครั้งแรกในชีวิต ของ ช่องแจ๋มดเหมือนกันนะคะ แล้วก็แจ๋มดก็ได้ดูวิธีการที่เขาทำนะคะ เพราะว่าทีมงานของแจ๋มดนี่ก็ เข้าขั้นโบราณอยู่นะคะ <laughs> เป็นยุคโบราณแล้ว เขาบอกว่าเขาเคยทำแล้วบังเอิญเรามาเห็นจริงๆเจ้าป่าเจ้าเขาอาจจะให้ดลใจให้ทำโชคให้ลาภก็ได้นะคะ โอ้ยัดไปเขาไม่หนีหรือเปล่า
หนีไปไหนทางออกทางเดียวค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ เราก็หย่อนไปสักพัก เดี๋ยวเราจะนั่งรอนะคะ พี่น้อง ถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะคะ ก็จะหย่อนทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เดินไปที่อื่นก่อน แล้วเดี๋ยวก็ จะกลับมาดูนะคะ ถ้ายังไงก็จะถ่ายให้ FC ของแจ๋มดได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ ทีมงานก็ ส่งไอ้กระดาษลงไปแล้วนะคะ ในรูน้องบึ้งนะคะ <laughs> รูตัวบึ้ง แต่ไม่รู้เขาจะคาบตอนไหนนะคะ มารู้อีกทีเขาบอกว่า แล้วถ้าเขาคาบพรุ่งนี้จะทำยังไง ก็คงกลับมาดูอีกไม่ได้นะคะ เพราะมันไกลมากนะคะ เกือบ40 กิโลนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็แจ๋มดก็จะเดินไป สำรวจอยู่ข้างบนนู่น ถ้าเราโชคดีหรือยังไง เราก็ค่อยเดินกลับมาดูกันแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้เห็นตัวเลขอะแต่ว่าถ้าบังเอิญเขารำคาญ เฮ้ย อะไรมากวนอย่างเงี้ย เขาอาจจะ เข้ามา อาจจะคาบออกมาให้เราดูก็ได้ แต่มดก็จะทิ้งระยะไว้นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาดูกันในต่อไป ถ้าไม่มีก็คงไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเดี๋ยวแจ๋มดกลับลงมาอีกที แล้วก็จะถ่ายให้ FC ของแจ๋มดได้ดูนะคะว่าลุ้นลุ้นลุ้นไปตามกันนะคะ <laughs> แจ๋มดก็อยากรวยเหมือนกันนะ <laughs> เอาความในใจออกมาเลย <laughs> โอเคนะคะ เป็นที่สนุกนะคะ เล่นๆกัน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ไปทางนู้นก่อนไป
เอาเป็นว่า แจ๋มดอะ กับป้า ได้กลับมาอีกรอบนึงแต่ว่า มันไม่ขยับเขยื้อนนะคะเพราะว่า กว่าเขาจะ อะไรนะกว่าเขาจะทำมา
ออกมาเขาจะออก
ออกมาก็น่าจะเป็นตอนเช้าหรืออะไรแต่ตอนนี้แจ๋มดอยู่กลางป่าแล้ว ก็ว่าจะกลับกันแล้วก็เลยทำสนุกสนุกสนานก็หลับตาก็ลอง เอาไม้เขี่ยขึ้นมานะคะ แล้วอีกอันนึงก็ลมพัดลงไปนะคะเห็นอยู่ในคลิปเลยนะคะ ก็มาเสี่ยงโชคกันก็แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าขอโชคจากรูอีบึ้งอันนี้เป็นคลิปสนุกสนานนะคะ
อ๋อไอ้นี่มันได้6 ตัวพอดีเลยนี่6รูเลย
แจ๋มด ก็จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดูเลยนะคะ
ดูเลขแรกนะคะ เลขอะไรอะ เลขจูนนะ เลข0
0วางไว้
3
วางไว้ พลิก
6
0เอาเรียงดีๆป้า จะได้เห็นนะคะ6 6ค่ะ6ไปทางไหน6หรือ9
6ก็มีอันนี้อยู่นี่
อันนี้ได้0 3 6นะคะ
อันนี้ไม่มีเลข
แผ่นนี้ไม่มีเลขนะคะ
1 ค่ะ
อันนี้
1 ค่ะ
วางอันนี้1นะคะ
5ค่ะ
ก็เป็น 1 1 5นะคะอันนี้2แผ่นนะคะ
0 1 5 2 6
3 แผ่นนะคะ
0 0 3 6
0 3 6นะคะอันนี้เป็นคลิปเล่นๆนะคะ ก็ ขออภัยทุกคนทุกท่าน FC มาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เป็นคลิปที่ทำไว้ใส่ในเอาเลขใส่รูบึ้งแต่ว่า ไปจนไปนานละกลับมาเป็น 2-3 ชั่วโมงไม่มีก็ต้องกลับแล้วถ้าจะให้กลับมาอีกก็40 กิโลก็คงไม่ได้ก็เลยเสี่ยงในการเอาไม้ หลับตาคีบเขาขึ้นมานะคะ ก็ได้อย่างที่เห็นนี่นะคะ เอาละค่ะแต่เมื่อก็ขอจบคลิปการที่ เจอรู บึ้งนะคะ
หรือว่าแมลงมุมตัวใหญ่
หรือว่าแมลงมุมตัวใหญ่ แจ๋มดก็ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของแจ๋มดได้ดูกันแล้วนะคะ
โอ้โห
ก็ขอขอบคุณทุกคน
รูใหญ่มากไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
ทุกท่าน ที่มาดูนะคะก็คือรูใหญ่มากเลยนะคะก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ
โอ้แค่นี้นี่
ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ
ดู
แจ๋มดก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ